เห็ดขมพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดขมเนาะ เพราะว่าเห็ดขมมันออกแล้วโอ้ย นี่ เห็ดขม นี่ เห็ด อันนี้มันออกเป็นภู ดิน โอ้ยแต่ก่อน บ่ค่อยมีคนสนใจดอกเห็ดขม มันขม คุมื้อนี้ มันมีประโยชน์ คนก็หา เห็ดกระหนอน เห็ดก็ออกบ่ทัน เห็ดขม เครือบตะมาพี่น้อง แต่ก็หน่อย อืมจะได้พ่อแกงพ่อปนเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวหาอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็ดมันดีอยู่ ดอกไง โอ้ย กิ้งกือมันกินแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย ไปเก็บไปก่อนให้ยายอยู่ หามันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อีกอ๋อเห็นแบบแบบของใดบ่โอ้ย โอ้ยหนอนมันกินหมดเลยพี่น้องเอ้ยหนอนมาหรอ มีอีกบ่ ไหน สองดอก งาม อืม บ่ได้หายากเนาะบ้านเฮาบ่แม่นเนาะ หาอยู่คิดเบิ่งเขาหาอยู่เยอรมันเนาะโอ้ยตัวนี้ก็งาม ขามันมีแมงกินด้วย งามงามงาม ดอกนึง เออ อืม อืม งาม เอาขาออกก่อน โอ้ยเมีย เลย หาเลาะหากันพี่น้อง นี่ พี่ ดอกสามดอกนี่กัน โอ้ งามงามงาม เห็ด ก็สิมีมดมีแมงกินแน่เลย สามดอก พี่น้องเอ้ยสองดอก งามคัก เอออ้วน มึง ขา อันนี้ห้อยแมงกินเนาะ เออ งามคัก อ้วนตุลุอยู่ เดี๋ยวหาเห็ดอีกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เหมือนเห็นบ่ข่อยมาแป๊บเดียวข่อยก็ได้ตะแกงหนึง ย่ายได้อีกแล้ว ดอกสองดอก เอ้ย ของยาย เออ เห็ดงาม แม่พุ่นโอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ็ดเด้อนี่เฮ็ดเด้อนี่เห็นบ่นี่อุ้ย มีแต่ดอกไงๆนี่เห็นบ่ เจออีกแล้วค่ะ นี่ นี่สองดอก นี่อีกสามดอกค่ะ นี่อีกอีกค่ะนี่โอ้ยเฮ็ดพี่น้อง มาเด้อมาเก็บเฮ็ดนำกัน เมือง งามคัก เดี๋ยวขอเก็บเห็ดกันเด้อ พี่น้องเอ้ย อือ เห็นอีกแล้วพี่น้อยเอ้ย พี่ พี่เห็นบ่นี่เห็ด อืมอืม เห็ดทั้งนั้นล่ะค่ะนี่เห็นบ่ งามคักอู้ จักดอกหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกค่ะพี่น้องเจ็ดแปดโอ้ย หลายหลายหลาย เหี่ยงกันเลย ดอกเห็ด เอาแค่นี้ละพี่น้อง เดี๋ยวคอยหาเห็ดกันเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ ชมคลิปวิดีโอนี้แต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ที่ชมวิดีโอ ของ sukanya ขอให้ทุกคนทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะสวัสดีค่ะ